ชายเล็กๆเราตัดเผื่อ ไว้ที่ครึ่งนิ้ว พับเลยค่ะ พับไม่ให้โดนเส้นนะคะ ปรับผีจักรให้พอสวยนะคะ อยู่ที่สามเราจะเผื่อเย็บอยู่ประมาณนี้ เวลาเราพับเข้าไปจะไม่ให้ทับเส้นกลิ้งนะคะ ให้เหลื่อมล้ำออกมาจากนอกเส้นกลิ้งนิดนึง นี่ค่ะ ใช้มือกดเลยนะ เขาเรียกว่าเย็บริมสองครั้งนะคะ ใช้ตีนผีธรรมดาเย็บค่ะ ค่ะ ปัดอย่างนี้ เล็กๆประมาณนี้นะคะ ใช้มือเรากดช่วยนะคะ กดเบาๆค่ะ พอเย็บครั้งแรกเสร็จเราก็จะเจียนเล็กๆนะคะ ใช้ปลายกรรไกรเบียดเจียนค่ะ เดี๋ยวจะทำให้เพื่อนๆดูนะ เอาใกล้ๆนี่ค่ะเวลาเราจะเจียนนะคะ ใช้ปลายกรรไกรฝั่งที่แหลมๆเนาะ นี่ค่ะฝั่งนี้ เบียดนะคะ เบียด ระวังนะคะ มือเรานิ้วสองสี่นิ้วเนี่ยข้างล่าง นี่ค่ะ เบียดเลยค่ะ <laughs> มีเสียงรบกวน <laughs> กราบขออภัยนะคะ คือคืนนิดนึงไม่ว่ากันนะ นี่ค่ะ ค่อยๆเบียดเลยค่ะ ค่อยๆเบียดนะคะ ระวังตัดผ้าชิ้นล่างนะคะ ต้องระวังนะคะ ต้องระวัง ถ้าตัดผ้าด้านล่างเรื่องใหญ่นะคะ นี่ค่ะ เบียด ค่อยๆเบียดเนี่ย ตัด ค่อยๆตัด ค่อยๆตัด นี่ค่ะ ใช้ปลายกรรไกรเบียดนะคะ เวลาเราไปเย็บครั้งที่สองเขาจะได้เล็กๆ จะได้เล็กๆ นี่ค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะมาเย็บครั้งที่สองกัน นะคะ อ่า เวลาเราจะเย็บครั้งที่สองนะคะ เราพับเข้าไปอย่างนี้นะ ให้พยายามให้ให้เราเย็บให้ตรง ทับเส้นแรกที่เราเย็บ พับลงมาครั้งที่สอง เย็บทับเส้นครั้งแรกที่เราเย็บเลยนะคะ จะได้แลไม่เห็นได้หลายเส้น เริ่มเลยจ้ะ ยกตีนผีขึ้น เก็บปักเข็มลง ค่ะ ตรงไหนที่เขาหนาเราใช้ดึงช่วยนิดๆนะคะ ไม่ต้องกระชากนะ นี่ค่ะ มือเราใช้กดนะคะ มือนิ้วชี้นิ้วกลางเราเนี่ยช่วยเขากดนี่ค่ะ ทีละนิ้วทีละช่วงช่วง ช่วงสั้นๆนะคะ อย่าไปช่วงยาวนะ นี่ค่ะ ค่อยๆอย่างนี้ค่ะ เนี่ยกดช่วงสั้นๆ กดช่วงสั้นๆ เราจะได้ริมเล็กๆ เล็กนิดเดียวค่ะ นี่ปะนี่ค่ะ จะเล็กๆ เพื่อนๆลองทำดูนะคะเนี่ย งานเราจะสวยมากเลยอ่ะ นี่ค่ะ ค่อยๆเรียนรู้ไปด้วยกันนะคะ เย็บครั้งที่สองค่ะ พอถึงเส้นที่เราเริ่มแรกแล้วก็ไม่ต้องย้ำนะคะเพื่อนๆค่ะ เราแค่เดินผ่านนะคะ เดินผ่านอย่างนี้ก็เสร็จแล้ว นี่ค่ะ เราก็จะได้การเย็บริมเล็กๆ เพื่อนๆมองเห็นกันอยู่นะ นี่ค่ะ เดี๋ยวให้ดูทั้งสองข้าง นี่ค่ะ ไม่มีแตกนะคะ โอเคนะคะ เพื่อนๆลองทำดูนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ค่ะ เพื่อนๆ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ ก็จะพยายามลงคลิปให้เพื่อนๆดูกันบ่อยๆนะ จะพยายามทำคลิปชัดๆ ถ้าผิดพลาดประการใดก็กราบขออภัยนะคะเพื่อนๆ ก็จะสะดุดบ้างนิดๆหน่อยๆ ไม่ว่ากันนะคะ สวัสดีค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า